สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าของแพตตี้ทุกท่านนะคะ เห็นหน้าแพตตี้แบบนี้แล้ว แน่นอนว่าจะต้องมี Supercar ที่กำลังตามหาเนื้อคู่อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ก็แพตตี้ได้พาทุกท่านมาพบกับเจ้า Ferrari F8 Tributo ปี 2020 กำลังหาคู่อยู่เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถของพี่อินนั่นเองนะคะ และแพตตี้ก็ได้เป็นตัวแทนนะคะ ในการตามหาเนื้อคู่ให้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้า Ferrari F8 ลำนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ และออปชั่นจุดเด่นของเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเจ้า Ferrari F8 ลำนี้นะคะ ภายนอกก็คือสีแดงนะคะ ร้อนแรงนะคะ Ferrari ก็ต้องสีแดงเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กลายตัวท็อปนะคะ ปี 2020 นะคะ ล้อแม็กขนาด 21 นิ้ว ตัดกับโลโก้สีเหลืองนะคะ และก็เบรกเซรามิกสีเหลือง และก็โลโก้ด้านข้างตรงนี้นะคะ สีเหลืองด้วยจ้า ตรงนี้ออปชั่นจะเสียตังค์เพิ่มนะคะ ต่อมาทางด้านช่องลมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแรงเวลาเราขับอะค่ะ ตัวลมเนี่ยจะเข้ามาทางช่องนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ให้ความรู้สึกว่าเท่แล้วก็ดุดันมากๆเลย ล้อแม็กนะคะ ดอกยางยังอยู่นะคะ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นลายนี้นะคะ สีเงินแล้วก็ตัวดอกยางเนี่ยจะเป็นปี 2020 นะคะ รถคันนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมดอกยางถึงยังอยู่นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยพี่อินนะขับไปแค่ประมาณ 400 เอ้ยไม่ใช่ 4,500 กว่าโลเท่านั้นนะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับเด่นๆนะคะออปชั่นเด่นๆก็คือจะเป็นตัวฝาห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบใส นะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมองเห็นห้องเครื่องของเรานะคะว่ามีความใหญ่เท่ดุดันมากน้อยขนาดไหนนะ ให้ความรู้สึกเวลาขับก็จะรู้สึกมันมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้ที่เป็นแบบโดนัทเหมือนโดนัทเลยนะคะ 4 วงด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัดกับท่อคู่นะคะ ตรงนี้ซึ่งให้ความรู้สึกแบบเท่สปอร์ต รวยมาก <laughs> หล่อรวยครบเลย ต่อมา ภายในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Ferrari F8 Tributo ปี 2020 ภายในลำนี้ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่เลย เพราะว่านอกจากภายนอกจะสีแดงแล้วภายในก็ยังสีแดงอีกด้วยนะคะ เดินด้ายตัดกับสีดำนะคะ เป็นแดงดำพร้อมกับโลโก้ตัวม้าสีดำด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีเป็นสีดำ สีเงิน แล้วก็สีแดง มาพร้อมกับตัว แอร์เนี่ยค่ะช่องแอร์เนี่ยตัดขอบสีแดงด้วยนะ แล้วก็บางชิ้นส่วนเนี่ยผสมผสานกับตัวคาร์บอนด้วย และที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยเนี่ยให้อารมณ์แบบเท่มากเลย เพราะว่าเป็นหนังผสมกับคาร์บอนนะ แล้วก็paddle shift เป็นคาร์บอนด้วย นี่เลย ลำนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 3,900 cc V8 ให้แรงม้าอยู่ที่ 710 แรงม้านะคะ สภาพคันนี้เรียกได้ว่า 9แพทให้คะแนนอยู่ที่ 99.99%เลยนะสำหรับเจ้า Ferrari F8 ลำนี้นะอ่ะ ออปชั่นเขายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายกันต่อแต่ต้องเดินไปทางนี้เลยค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ หน้าจอทางฝั่งนี้เพิ่มขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวต่อมาแพตตี้จะสตาร์ทให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ฟังเสียงท่อนะว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อสักครู่นะคะก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะแพทได้สตาร์ทรถแล้วนะคะ ก็จะให้ดูออปชันพิเศษนะคะ ออปชันพิเศษของทางเจ้า Ferrari F8 ลำนี้นะคะ ก็คือจะมีจอข้างๆตรงนี้นะคะ ติดกับโลโก้เนี่ยค่ะ ซึ่งตัวนี้ออปชันที่แพงมากแล้วก็หายากมากนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีกันนะคะ ออปชันตรงนี้นะ แล้วก็ทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มกดนะคะ ให้อารมณ์แบบเวลาเราเหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะคะ ปุ่ม อุ้ยสวยมากๆเลยนะคะรับประกันว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันต่อนะคะ ก็ได้เห็นออปชันภายในกันแล้วนะคะ ก็ขอบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเสียงเพลงนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ก็เมื่อกี้ได้ดูกันแล้วนะคะว่าออปชันข้างในเนี่ยพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เจ้า Ferrari F8 ลำนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อแพตตี้ได้เลยนะ แล้วก็หลายท่านที่อาจจะสงสัยว่าอ้าวแพตตี้ทำไมขายราคา 32 ล้านล่ะ ก็ต้องขอบอกได้เลยว่าเจ้า Ferrari F8 ลำนี้นะคะ ในขณะนี้เนี่ยทาง Ferrari เองเนี่ยได้ยกเลิกการผลิตแบบเครื่องยนต์แบบสันดาปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้เจ้า Ferrari F8 เนี่ยก็จะกลายเป็น rare item ขึ้นมาทันที เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะมีแต่แบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็วันนี้ 32 ล้าน ตอนข้างหน้าก็จะขึ้นอีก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  แล้วก็หายากขึ้นอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะ ก็สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อแพตตี้มาได้เลยนะคะ บ๊ายบา
Spell double name. My eyes see your face. Searching for a way straight to. Spell double name. My eyes see your face. Searching for a way straight to space. Spell double name. My eyes see your face. Searching for a way straight to. Spell double name. My eyes.